สวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมอีกแล้วนะฮะ TbomCH นะครับนี่กับเฟรม Free Fire นะครับกับเกมนะครับไม่ใช่เฟรมนะฮะ <laughs> ก็มาแล้วนะครับที่ทุกคนรอคอยนะครับวันที่สี่ถึงวันที่สามธันวานะครับมาเต็มๆเกือบหนึ่งเดือนนะครับผมสะสมหมูเด้งนะครับคอลเลกชันนะครับ Free Fire X กับหมูเด้งนั่นเอง เดี๋ยวนะครับ ใครที่อยากได้นะครับสายฟรีนะครับ นี่เลยนะครับ login นะครับหนึ่งวันกดรับนะครับ เล่นโหมดทั่วไปห้าเกม Booyah โหมดทั่วไปหนึ่งเกมนะครับ นี่นะครับอันไหนก็ได้นะครับผมเนาะแล้วก็เล่นโหมดทั่วไปสิบเกมนะครับ Booyah โหมดทั่วไปสามเกม แล้วแต่เรานะครับเล่นโหมดทั่วไปห้าเกมสิบห้าเกม Booyah ห้าครั้ง วอลนะครับ มีไอวอลมีทางด้านกางเกงนะครับแล้วก็เป็นพลังงานโปรไฟล์แล้วก็พื้นหลัง แล้วก็นี่ครับ map พิเศษย่านหมูเด้งนะ Multiverse นะครับ <laughs> ก็เข้าไปได้เล่นได้เลยนะครับเนี่ยเราก็โหลด map ก่อนนะครับ นี่ก็เข้าไปนะครับ ไปเล่นได้นะครับกำลังเตรียมแผนที่ครับ ก็ไปเล่นได้นี่ แบบนี้เลยครับเดี๋ยวขออนุญาตฟังเสียง มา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 หมูเด้งน่าจะมีเสียงหมูเด้งด้วยเนาะ ก็แบบ ข้อความอะไรก็ได้เนาะเออเนี่ยจริงเป็นแบบนั้นจะน่ารักจริงๆนะครับเนาะ เดี๋ยวเปิดเสียงดูครับ กำลังรอคนเล่นยี่สิบแปดคน กำลังโหลดนะอ่า นี่เลยนะครับโอ้โหเป็นเหมือนสตัดนะครับ แต่มีแค่นี้เองใช่ไหมฮะข้างนอกก็ออกไม่ได้เนาะ มีไอวอลมีอะไรตั้งอยู่อ๋อออกได้ โอเคเลยนะครับนี่ เป็นเหมือนสวนสัตว์เลยนะครับนี่ มีแม่หมูเด้ง มีแม่หมูเด้งนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับอ่าคนเยอะมากเลยตอนนี้ครับ <laughs> อ่าเดี๋ยวดูข้างนอกดูอ้าวตรงนี้ก็มี <laughs> อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไรอ่ะอ๋อตุ๊กตาแล้ว แต่เมื่อกี้ทำทำเหมือนจริงนะครับอ่า อ่าก็ทำมาดีนะครับโดยรวมนะครับโอ้โห ตรงนี้เลยนะครับ ทำมาดีเลยนะครับมีปุ่มมีป้ายนะครับ หมูเด้งยังเป็นเด็กส่วน ส่วนหนูตัวเล็กยังโสดนั่นแน่ นั่นโถไม่ธรรมดาจริงๆนะแล้วก็ไอวอ <laughs> เอามาตั้งเป็นที่ที่นะครับก๋วยเตี๋ยวหมูเด้งนะครับ มีป้ายโชว์ด้วยนะครับ หมูเด้งชอบกินแล้วนอนส่วนพี่ชอบน้องหนูนะรู้ยังอ่าไม่ใช่แล้ว หมูเด้งการ์ตูนอ๋อนี่อันนี้เป็นหมูเด้งการ์ตูน นี่เป็นหมูเด้งการ์ตูนเหรอ อ๋อไปครับ อ๋อออกไงล่ะ ไปตามป้ายแล้วกันนะครับ น่ารักน่ารักดีนะครับ ปั๊บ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  อยากเป็นหมูเด้งในใจเธอฮั่นแน่ อันนี้หมูเด้งนะครับ อันนี้ของจริงเนาะอยู่ตรงนี้นะครับ อ่า ผมมีป้ายด้วยนี่ครับนี่กรมองค์กรสวนสัตว์ประเทศไทยนะ หมูเด้งชอบซุกซนแล้วคนหน้ามนล่ะชอบใครฮั่นแน่ <laughs> ไม่ธรรมดาอันนี้อะไร หมูเด้งดินน้ำมัน <laughs> ของแท้จริงครับหมูเด้งดินน้ำมัน ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับโอเคฮะ ถ่ายรูป ของแท้ครับของแท้ครับอ่าทุกคนก็ลองมาเล่นดูเล่นดูนะครับน่ารักน่ารักดีนะ โอ้ใครเครียดใครเครียดนะครับนะใครอยากแบบหมูเด้งในเกม Free Fire นะครับมีแล้วนะหมูเด้งอยู่ในสวนสัตว์แล้วคนน่ารักอยู่ไหนนะครับ อันนี้หมูเด้งกล่องนะครับโอ้ไมครับไมครับนะครับมีหมดนะ หมูเด้งไมครับก็มีนะครับ กระแสไมครับมาแรงนะช่วงนี้นะครับ น้องหมูเด้ง นี่เลยนะครับ นะฮะ เด้งหมูเด้งหมูเด้ง อ้าววิ่งได้ตึ๊ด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 ไปแล้วนะครับ พาไปดูหมูเด้งตัวเต็มนะแต่คนอื่นไปดูตรงนั้นเยอะเนาะ ไปถ่ายลงถ่ายรูปไม่ได้นะครับ เนี่ยตรงนี้เยอะนะครับแต่ว่าน่าจะเป็นสายคอนเทนต์นะตรงนี้นะครับ นี่นะครับ อ๋อทำมาดีนะนี่ เต็มหน้าจอเลยครับ นะฮะ อย่างนี้ตัวตัวน้องหมูเด้งเนาะ อ่านะครับไอ้เป็นแม่เขานะครับ ฮิปโป โอ้โหตัวมันใหญ่มันเดินอุ้ยอ้ายมาเดินอุ้ยอ้ายจะละลาจะละลาจะละลาละละลา อย่ามาจับหนูนะ แย่ อย่ามาจับหนูนะ อย่ามาจับหนูนะนะครับนี่หมูเด้งหมูเด้งอย่ามาจับหนูนะอย่ามาจับหนูนะอย่ามาจับหนูนะนะครับหมูเด้ง <laughs> โอเคเลยครับประมาณนี้ครับผมเนาะก็อย่าลืมมาเล่นกันด้วยนะครับแล้วก็ใครเครียดใครเครียดเนาะ ใครอยากมาแบบเล่นนะครับในโซนหมูเด้งนะครับก็ให้เล่นกันแล้วนะครับ แล้วก็รับไอวไอวอก็ไปรับกันด้วยนะครับน่ารักน่ารักดีนะครับผมเนาะแต่ละอันละอันนะครับแต่ละที่ละที่นะครับ ผมว่าค่อนข้างน่ารักเลยนะครับ นะครับ น้องหมูเด้งนะครับ อันนี้น้องอะไรชื่อเขาชื่ออะไรจำชื่อไม่ได้อันนี้น้องหมูเด้ง น่ารักน่ารักเลยนะครับ <laughs> เดิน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 น่าอย่ามาจับหนูนะอย่ามาต่อยหนูทำไม ไป อย่ามาจับหนูนะครับ โอเคจบกันเลยเอาหมูเด้งเลยแล้วกันนะครับจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผิดพลาดอะไรประการไหนก็ขออภัยด้วยนะครับบ๊ายบายครับ